สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakura อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ อ่ะวันนี้จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการ แลกเปลี่ยนการ์ดนะครับ เป็นโหมดที่ว่าเพิ่งเข้ามาได้แบบ สดๆร้อนๆนะครับไม่นาน เพราะว่าปกติเนี่ยเรา เพื่อนๆจะแลกการ์ดกันในสมาคมใช่ไหมครับ เออ แต่ว่าทีเนี้ย ทีเนี้ย คือการแลกการ์ดในสมาคมอ่ะมันจะมีผู้ที่ได้เปรียบ เนาะ <laughs> คือมันเหมือนจะ win-win ทั้งคู่นะ แต่รู้สึกว่าคนที่แบบตั้งอ่ะ ตั้งร้านอ่ะ ตั้งแผงอ่ะ คือเขาก็ได้การ์ดที่เขาอยากได้แหละ แต่ไอคนแรกก็ได้การ์ดที่อยาก ได้เหมือนกัน แล้วก็ได้โกไปด้วยเป็นของของฟรี <laughs> คือคนแบบ ไปแลกเขาอะ แบบ คือได้โกไปด้วยนะทุกคน ซึ่งมันแบบ มันไม่ยุติธรรมกับคนที่ตั้งขายเลยนะ เออ แต่ว่าโหมดเนี้ย มีเข้ามานะครับ ก็คือ บอกเลยว่ามันดีมากๆเลยทุกคน แต่เขามีข้อจำกัดอยู่นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปตลอด นับจากนี้หรือเปล่านะครับ เออ คือโหมดนี้จะอยู่ในห้องสมุดนะครับ จะจะมีคำว่า Spell Swap อยู่ใกล้ๆกับบรรณารักษ์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูเลย let's go อ่ะ ตรงนี้นะครับ พอเราเข้าห้องสมุดมาเนี่ยนะฮะ เจ๊เนี่ยจะนั่งรออยู่แล้ว หน้าแบบ แบบ อื้อหือ โกรธใครมา เดี๋ยวนะ เขา อุ๊ย เขาตัวสูงมากเลย อ่ะ อันนี้นะครับ จะมีคำว่า Spell Swap นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย อ่ะ คลิกเลย เขาจะมีคำว่า Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับ เนี่ย เราสามารถแบบเชื่อมต่อ Hotspot เนี่ย ได้สองช่องทางนะครับ คือแต่ว่าการแลกแบบนี้นะครับ เอ่อ ผมว่าค่อนข้างดีกว่าการแลกในสมาคม เพราะว่า เพื่อนที่แลกกับเราอ่ะ เขาก็จะได้โกด้วย อันนี้ได้โกทั้งสองฝั่งเลยนะ ได้ไปร้อยโกต่อการแลกหนึ่งใบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด ตัวเด็กไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ดูเลยว่าจริงหรือเปล่า อ่ะ ผมจะ กดเริ่มค้นหานะครับ สแกน อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะ รอก่อนนะครับ เอ่อ คือข้อจำกัดของเขาคือจะต้องอยู่ บริเวณใกล้ เคียงกันนะครับ เนี่ยเขาแบบการ searching เนี่ยเขาจะแบบ หานัก เอ่อ นะฮะ ผู้วิเศษนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ
A few moments later.
อ่ะ ผมลองเปลี่ยน Wi-Fi นะครับ ตัวเครื่องโทรศัพท์ แล้วให้เป็นแบบ ให้ใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกันเนาะ กับที่คอมใช้นะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่ เพราะเมื่อกี้ผมใช้เป็นเน็ต เน็ตมือถืออะ <laughs> เออ อาจจะคนละเครือข่าย อุ้ย เจอแล้วนะฮะ คือ อุ้ย คือพอเปลี่ยนเป็น Wi-Fi บ้านเนี่ย เจอเลยฮะ นี่นะฮะ กด ต้องกด อ่า กดตกลง โอ้โห เลิศนะฮะทุกคน คือต้องใช้ Wi-Fi แบบอันเดียวกัน <laughs> อ่า Legendary นะครับ คืออย่างตัวเด็กของผมเนี่ย ขึ้นมาเต็มเลยนะ เพราะว่ามีเหรียญให้แลก สิบ เหรียญครับ แต่ว่าอันเนี้ยตัวหลักผมไม่มีนะครับ เหรียญ ก็จะมี อ่า ระดับแรก แลกได้นะครับ ใน Common อ่ะ ก็ควรระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าการ์ดที่เราเลือกนะครับ จะเป็นการ์ดที่เราเนี่ยมอบให้เพื่อนนะ อันนี้ อันนี้ผมแลกกับตัวเด็กคือผมจะเอาเป็น อ่า ผมอยากได้มูลคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมให้ตัวเด็กส่งมูลคาร์ฟมาให้ เนี่ยคือการ์ดที่เราแบบเต็มแล้วนะ แล้วเราจะมอบให้เพื่อนนะครับ เป็นการ์ดที่เราจะมอบให้นะ ดูดีๆนะครับ ไม่ใช่การ์ดที่เราจะ จะ จะได้นะครับ อันนี้เป็นการ์ดที่เราเลือกให้เพื่อน อ่ะ เราล็อกการ์ดไปครับ ล็อกคาถานะครับ อ่า นี่ เขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการที่ว่าเราเนี่ย เราจะได้รับเห็นไหม you will get อันนี้คือที่ตัวเด็กผมกดส่งมาให้นะครับ อันนี้คือที่ผมเลือกเมื่อกี้ กดเลย confirm ปึ๊บ อ่า ผมได้มูลค่ามาแล้วเจ็ดใบนะครับ เขาจะถามว่าแลกคาถาต่อไหม อ่ะ ยืนยันนะครับ เราก็จะกลับเข้ามาหน้าเดิมนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ ที่ผมสวะ เอ่อ สลับการ์ดนะครับ กับตัวเด็กเนี่ย คือตอน ตอนนี้พอดีว่ามี quest นะฮะ quest ของรายสัปดาห์มาพอดีนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยแลกเปลี่ยนการ์ดนะครับ ใน Social Club นะครับ อันนี้ก็คือกิจกรรมเมื่อกี้เขาจะไม่นับไปใน quest เอ่อ quest quest นี้อะนะฮะ เอ่อ เพราะว่าบางทีก็โผล่ใน quest รายวัน อันนี้เป็น quest รายสัปดาห์นะครับ ก็เมื่อกี้ผมแลกแล้วไม่ขึ้นนะฮะ อืม อาจจะต้องแลกการ์ดกับเพื่อนใน Social Club นะครับ ซึ่งเหรียญฉันก็หมดไปแล้วนะ <laughs> ก็ค่อยรอวันจันทร์นะครับ อ่า อ่ะเรายังอยู่กันในห้องสมุดนะครับ เดี๋ยววันนี้วันนี้วันจันทร์ละเดี๋ยวผมจะ ลอง swap เหมือนเดิมเนาะอ่ะ Wi-Fi ก็คือให้ตัวหลักแล้วก็ตัวตัวเด็กอะนะครับ เขาใช้ Wi-Fi เดียวกันนะ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธแบบ ด้วยกันอยู่นะครับ อ่ะผมจะเริ่มสแกนเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะเจอแล้วฮะ เดี๋ยวรอ ปึ๊บ อ่ะ นี่นะฮะก็คือเมื่อวานอ่ะเราแลกแบบคนละเหรียญเนาะ อ่ะ เมื่อกี้เรามีหมื่นสามสี่ร้อยใช่ไหมครับ เราจะต้องได้เพิ่มมาทั้งหมดเนี่ย เอ่มเป็นหมื่น หมื่นสี่ห้าร้อยเนาะ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะแลกแลกแค่การ์ด common ก่อนนะครับสิบใบ ผมจะเอาการ์ดอืมผมอยากได้เป็น มูนคาร์ฟแล้วกันนะครับ มูนคาร์ฟเดี๋ยวให้ตัวเด็กส่งให้ อ้าว ไม่ใช่มูน <laughs> เอ่อ เดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่ต้องเป็นหนังกระติกนะครับ สิบใบ ใส่ไปเลย อ่ะ แล้วก็ตัวหลักก็คือจะเอาการ์ด เอาเป็น Stupefy ให้แล้วกันนะครับ เอ้ยโล่ดีกว่านะฮะ สิบใบอ่า เอา Stupefy ดีกว่า อ่ะนะฮะสิบใบ โอเคเราจะล็อกคาถาละ ปึ๊บ เนี่ยได้แค่พันเดียว หนึ่งพันนะฮะ อ่ะ เขาบอกว่า กิจกรรมเนี่ยเขาบอกเขาบอกกับเรา ไว้แล้วอะนะครับ ว่าสลับคาถา เนี่ยนะฮะทั้งสองฝ่ายเนี่ยเมื่อสลับ สิบครั้งแรกของทุกวัน ล้วนได้รับ อ๋อ เดี๋ยวนะ เริ่มจะเข้าใจแล้วคือเราอาจจะเข้าใจผิดก็คือ เอ่อในการสลับ การ์ดนะครับแลกเปลี่ยนกันสิบ สิบใบเนี่ย ต่อวันนะฮะจะได้ทั้งสองฝั่งเนี่ยร้อยเหรียญนะครับ เออ แต่ว่าถ้าเกินสิบเนี่ย ใบที่สิบเอ็ดเนี่ย จะได้อยู่หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เออ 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 โอเค โอเค สิบใบแรกต่อวันนะครับ จะได้คนละร้อยโกลนะ อ่ะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะลองสวาปต่อนะครับ อืม เดี๋ยวแลกใบที่สิบเอ็ดดูนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง เราเข้าใจผิดมาตลอด อ่ะ เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ผมจะให้ซูเปอร์ไฟเป็นหนึ่งใบเนาะ อันนี้เป็นใบที่สิบเอ็ดนะครับ ดูสิว่า อ่ะ อ่า จริงด้วย ก็คือพอจะได้โกเนี่ยแค่สิบใบนะครับต่อวัน แต่ว่าถ้าเป็นใบที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย ก็คือจะไม่ได้แล้วนะฮะ เออ จะไม่ได้โกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบนะฮะ ในการแลก เอ่อ เทรดกับตัวเด็กหรือว่าเพื่อนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ แบบใกล้ใกล้ตัวเราอะนะ อ่ะ ก็แค่สิบใบต่อวันนะครับ เฮ้ย มันแบบ มันลดเกินนะทุกคน ก็ลองไปสวาปกันดูได้นะครับ ลองแลกแลกกันดูได้นะ ประมาณนี้นะครับ เออ เราก็รีบอ่านไปหน่อยนึง